ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย กับหนังสือ ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่2 ลูกยกโหล บ้านเรามีลูกทั้งหมด 12 คน ผมเป็นคนที่2 มีพี่สาว1คน ปีที่ผมเกิดนั้น พ่อผมอายุได้ 42 ปี ตอนนั้นพวกเราล่อนเร่ไปถึงหมู่บ้านตงซื่อในไถจง ผมจึงเกิดที่ศาลเจ้าในสุสานแถวๆนั้น ศาลเจ้าในสุสานก็คือคฤหาสน์ในยมโลกของพวกคนตาบอดนั่นเอง ฮวงจุ้ยเลยไม่เลวนัก ด้านหน้ามีแม่น้ำ ด้านหลังมีภูเขา หมอตำแยที่มาช่วยทำคลอดให้ แต่เช้าตรู่ก็ยังบอกด้วยว่า ตอนที่แกทำคลอด แกเห็นมังกรเขียวตัวหนึ่งปรากฏบนท้องฟ้าด้วย พ่อดีใจใหญ่ จึงตั้งชื่อผมว่าตงจิ้น หรือบางทีก็เรียกว่าตงสุย หลังจากผมเกิด แม่ก็ตั้งท้องอีกท้องแล้วท้องเล่า คลอดต่อๆกันจนครบ1โหล ครอบครัวที่ยากจนเพียงนี้ แถมยังมีลูกมากขนาดนี้ ลำพังที่พ่อหามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั้นก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว จึงแทบจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเลี้ยงดูพวกเราเลย ผมจำได้ว่าทุกครั้งที่ผมออกไปขอทานกับพ่อ พ่อจะต้องผูกแม่ไว้กับต้นไม้ด้วยเชือกหรือโซ่ เพื่อป้องกันไม่ให้แม่หนีไปเล่นน้ำ เพราะหากว่าแม่เกิดหลงขึ้นมา พ่อตาบอดของผมก็ไม่รู้ว่าจะไปตามแม่ได้ที่ไหน เมื่อไม่มีพ่อแม่คอยอุ้มชูดูแล เด็กๆทุกคนในบ้านเราจึงต้องช่วยดูแลกันเอง เล่นดินกินทรายมาจนเติบโตขึ้น แต่ที่แสนจะโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือ น้องชายคนโตปัญญาอ่อน และภาวะอารมณ์ผิดปกติแต่กำเนิด เพราะกรรมพันธุ์จากแม่ นับแต่นั้นคนที่ถูกผูกติดกับต้นไม้จึงไม่ใช่แม่เพียงคนเดียว แต่ยังมีน้องชายคนโตเพิ่มมาอีกคน สำหรับพวกเรานั้น เนื่องจากพ่อมองไม่เห็น ท่านจึงต้องหาเชือกสีแดงมาร้อยลูกกระพวนผูกไว้ที่คอลูกทุกคน เพื่อจะได้ฟังเสียงว่าพวกเราค้านเล่นกันไปถึงไหน ถ้าใครไปไกลหน่อย พ่อก็จะรีบไปลากกลับมา เรื่องที่เกิดขึ้นตอนอายุได้ 5-6 ขวบนั้น ผมจำได้แม่นยำ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน4 ขวบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่พ่อกับพี่สาวเล่าให้ฟังภายหลัง พี่สาวเล่าว่า ตอนแรกที่มีเธอคนเดียว พ่อจะมีไม้คานสำหรับหับของไว้บนบ่า มีถุงย่ามอยู่ที่ปลายทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งไว้สำหรับใส่ทารกน้อย อีกข้างหนึ่งไว้สำหรับใส่ผ้าห่ม เท่านี้ก็ไปได้ทั่วปฐพีแล้ว พ่อมีผมเพิ่มมาอีกคน ก็เท่ากับว่ามีภาระเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปากท้อง จะอาศัยแต่การขอทานของพ่อคนเดียวก็เริ่มจะไม่พอเสียแล้ว อีกอย่างจะขนย้ายทั้งครอบครัวใหญ่ไปโน่นมานี่คงไม่ใช่วิถีที่ดีนัก ดังนั้นเมื่อผมอายุได้ขวบกว่า พอเริ่มเดินได้ก็เตาะแตะตามพี่สาวออกไปขอทาน ผมจำได้ว่าพ่อแทบจะไม่เคยแสดงความชื่นชมหรือยินดีต่อใบประกาศนียบัตรใดๆที่ผมได้มาจากการร่ำเรียนหนังสือเลยสักครั้ง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พ่อมักจะพูดติดปากอยู่เสมอ และในน้ำเสียงนั้นบอกถึงความภูมิใจว่า ตอนที่อาจิ้นเพิ่งจะ2 ขวบน่ะ มันเดินขอทานตั้งแต่หมู่บ้านเฉาตุนถึงหมู่บ้านผูหลีเชียวนะ ระยะทางห่างกันตั้ง 40 กิโลเมตรแน่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงชื่นชมกับเรื่องนี้นักหนา แต่พอมาคิดดูอีกที ก็คงเหมือนกับครอบครัวคหบดีที่หวังให้ลูกชายมีความสามารถในวิชาคำนวณ ครอบครัวขุนนางข้าราชการที่หวังให้ลูกชายรู้จักการเข้าสังคมต่างๆ และเมื่อเกิดในครอบครัวยากจน พ่อจึงหวังให้ผมมีกำลังขาที่ดี และมีความอดทนสูงกระมัง ระยะทางตั้ง 40 กิโลเมตร แล้วผมก็เพิ่ง2 ขวบเท่านั้น คิดดูแล้วก็น่าหดหู่เสียจริง